สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับ
พี่เป็นดาราหรือเปล่าครับ พี่ชื่ออะไรครับ
โต๊ดอัครรัตน์ครับ
พี่เล่นเรื่องอะไรนะ เรื่องอะไรนะ
ตอนนี้หลวงพี่แจ๊ดยังอยู่ในโรงก็ไปดูกันเยอะนะครับหลวงพี่แจ๊ดโคตรซิ่ง
พี่เป็นผู้ชายหรือเป็นเกย์ครับ
เป็นผู้ชายครับ
ชายแท้เลยเหรอ
ชายแท้ครับ
มีแฟนยังครับ
มีแล้วครับ
ผมมีคำถามมาถามพี่วันนี้
ครับผม
เวลาพี่ไปวัดเลขมงคลที่พี่ชอบคือเลขอะไร 49 52 54 56
มีมากกว่า56ไหม
โอ้โห ไปคำถามต่อไปกันดีกว่า ถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งพี่ตื่นมา แล้วพี่มีโอกาสได้เป็นเกย์หนึ่งวัน
ครับ
ในวันนั้นนะทั้งวันพี่จะทำอะไรบ้าง
ผมจะ entertain ผมจะไปเต้นผมชอบเต้นผมชอบเต้นอย่างนี้ผมชอบเต้นแบบ
แล้วจะทำกิจกรรมที่เป็นเกย์อะไรบ้าง เราจะไปซาวน่าเกย์ได้ปะ
ซาวน่าเกย์เหรอต้องมีคนที่เราไว้ใจสมมติว่าเพื่อนผมเป็นเกย์พี่ผมเป็นเกย์อย่างเงี้ยแล้วผมไปด้วยกันอย่างเงี้ยผมไป
วันนั้นมันจะจบแล้ว เหลือเวลาไม่กี่ชั่วโมง เราจะได้กลับมาเป็นผู้ชาย แล้วก่อนที่จะกลับมาเป็นผู้ชาย
ครับผม
เราจะลองมีอะไรกับเกย์ปะโอกาสเดียวนะ
ลอง โอกาสเดียว
เออ
ถ้าเราเป็นเกย์จริงๆ
อืม
การมีเพศสัมพันธ์มันก็คือเรื่องอย่างนั้นอยู่แล้วถูกป่ะครับถ้าสมมุติว่าผมเป็นผู้ชายผมก็มีกับผู้หญิงแต่ถ้าผมเป็นเกย์ผมก็ต้องมีกับผู้ชาย
เออ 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 ไป
ถูกป่ะ